พี่นี่ล้มลุกคลุกคลานมามากพอสมควร แต่กี้เขาก็เอิ้นแม่นสาวไร่อ้อยเนาะ ไร่อ้อยคอยรักแม่นพี่เลยล่ะ เขาสิว่าสาวไร่อ้อย ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี่พี่สิไปเฮ็ดไร่อ้อย มันบ่ไหว มันได้จ้าง บัดทีนี้พี่ก็มาวิเคราะห์ พี่เป็นสาวแม่ฮ้างแม่หม้ายเลี้ยงลูกผู้เดียว พี่ก็คิดว่าอันใดสิง่าย อันใดสิง่าย สิสบาย สบายสบาย ก็บ่มีหยังดอก ก็แค่ความอดทน หนึ่งสมองกับสองมือเฮามีอยู่นี่ กับลมหายใจของเฮายังมีอยู่นี่ เฮาเลี้ยงบ่อดินนี่ ปากสังเกตเฮาจับขึ้นมานี่ ปากมันสิเต็ม บ่มีตัวจ่อยเลย เพราะว่ามันเปลือกก็แข็งแรง เปลือกก็แข็ง สังเกตเบิ่งเปลือกมันสิแข็ง เพราะมันอาจสิได้กินแร่ธาตุในดิน ห่าลางเทื่อก็เกี่ยวหญ้าในขอบ คูดโยนถิ่มตู้มให้กินโลด สำบาย
เลี้ยงแบบบ่ได้เลี้ยง
ค่ะ เลี้ยงแบบบ่ได้เลี้ยง ปล่อยถิ่มไว้ก็ใหญ่เอง
ก็ใหญ่เอง
<laughs> สำบาย ฟรีดอม อิสระ หรือถ้าผู้ใดสนใจอยากเลี้ยงก็เดี๋ยวนี้พี่ก็มีไข่หอยพร้อมที่จะขาย แล้วก็สิสอนสูตรสำเร็จในการเลี้ยงหอยไม่ให้ฟาร์มหอยเป็นฟาร์มหอยเหม็นค่ะ คือเรียนหม่องนี้จบหม่องนี้ฟาร์มสิบ่ได้เหม็นหึงๆ ตั้งแต่พี่ขายหอยมาย่างกายกับเขากายไปสุดทางเขาว่า เอ้า มาเหม็น เหม็นหยังตาย เขาว่าหมาตายบ่อยู่นี่ เขาว่า
เหม็นที่สุดก็คือหอยแม่นบ่ครับ ว้าย อย่าปล่อยมันเหม็น
ค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ครับ ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ
โอ้ พี่นี่บ่ค่ะ พี่อัน สิว่านางสาวก็แม่น หั้นสิว่านางก็แม่น อันนางสาวนงเยาว์ จันทร์เทพเนาะ เพราะพี่เป็นหม้ายผัวตายไปเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ค่ะ
ครับผม พี่อายุได้จักปีแล้ว อายุ หน้าตาคืออ่อนเยาว์แท้
โอ้ย 40 ปลายนี่ล่ะ
อ๋อ อายุ 40 ปลาย
ค่ะ
40 ยังแจ๋วเนาะ
ค่ะ โอ้ย 40 ยังแจ๋ว ต้นคือเว้าถืกใจเอื้อยแท้
อันพี่ครับ ผมขออนุญาตบอกชื่อฟาร์มบอกพิกัดนะครับ
โอ้ เดี๋ยวนี้บ่ค่ะ อันฟาร์มของพี่เดี๋ยวนี้มันจะมีอัน พี่กำลังเฮ็ดฟาร์มหอยเนาะ พิกัดของพี่ก็คือฟรีดอมฟาร์ม คือพี่ฮักในความอิสระก็เลยเอาคำว่าฟรีดอมมาใส่ ฟาร์มพี่จะอยู่สมเด็จค่ะ อำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์ สมัยเก่าเขาเอิ้นบ้านสี่แยก จุดเด่นของบ้านเอื้อยนี่คือมันสิมีสี่แยกศาลหลักเมือง
ครับ
เจ้าพ่อหลักเมืองสิตั้งอยู่หั่น
อยู่ในตัวอำเภอสมเด็จเลย
แม่นค่ะ ตัวอำเภอสมเด็จค่ะ มาง่าย โอ้ เดี๋ยวนี้อันพี่กำลังเน้นก็คือหอยอันเชอรี่สีทอง ให้แม่นภาษาอันสมัยใหม่เขาสิเอิ้นว่าหอยเป๋าฮื้อน้ำจืด กับหอยอันนี้ค่ะนี่ กับบักหอยจูบ หอยจูบหนองบ้านเฮาเด้ค่ะ บ่แม่นหอยจูบคลอง หอยจูบในหนองบ้านเฮามันสิมีข้อดีคือเปลือกมันสิบาง เนื้อหลายเปลือกบาง กินแซ่บ แต่ว่าหันแม่นหอยน้ำคลองมันอาจสิมีความหยาบจักหน่อย แต่นี่ในหนองบ้านเฮา หนองทั่วไป บ่แม่นหอยคลองว่าเถาะล่ะ อันตัวนี้
พี่เลี้ยงทั้งหมด2ชนิด
ค่ะแม่นค่ะ2ชนิดค่ะ
เบื้องต้นผมจะถามพี่ว่าพี่ได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาจังใดเทื่อแรกครับ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของตัวหอยตัวนี้พี่ก็สั่งซื้อทางเฟซนั่นล่ะค่ะอันแรกๆก็เฮ็ดบ่เป็นดอกเพราะว่าพี่บ่ได้จบอันด้าน โทรศัพท์ด้านโลกโซเชียลอิหยังพี่เฮ็ดบ่เป็นพี่เห็นเขาอันโพสต์ขายในเฟซพี่ก็สั่งซื้อเขามาพี่ซื้อไข่มาซื้อไข่มาพอแรกๆหลายเอ้ยสิเว้าให้ฟังซื้อมาแรกก็มาเลี้ยงในบ่อปูนบ่อปูนย่านแต่แตกแล้วไว้ในบ่อปูนบาดนี้ย่านหอยบ่ใหญ่บ่ดี เท่งอาหารเข้าไปตายยกบ่อ <laughs> อันนี้คือ
ตายยกบ่อ
แม่น <laughs> จนได้เอาไม้มาซื้อมาเพาะใหม่มาบ่อใหม่ จนได้เรียนรู้ว่าบักหอยมันบ่ได้เลี้ยงยากนอนเว้นอยู่ซื่อๆก็ได้เงินได้หอยนี่โอ้ยบาดนี้ประสบการณ์บักหอยหั้งเทื่อก็ไปซื้อแม่มาซื้อพ่อแม่พันธุ์มาตายยกบ่อเขาว่าเหม็นอื้อจนเขาซาเขากายมาเขาซาว่า อันฟาร์มหอยเหม็น <laughs> เหม็นฟาร์มหอยเหม็นเอาเหม็นอื้ออึงอีหลีได้เหม็นซื้อพ่อแม่พันธุ์ก็ปล่อยตุ่มลงหนองบาดนี้ก็เลยอันเอาไข่มาทดลองเรียนรู้ไข่บัดทีนี้ซื้อไข่มาบ่อเองน้ำเฮามันจังใดสภาพน้ำเฮามันจังใดลูกมันเกิดมามันก็สภาพนั้นคือเฮานี่ล่ะเอาลูกเฮาเกิดจากอีสานบ้านเฮาเอาไปเลี้ยงกรุงเทพ มันก็ทางเทื่อก็อยู่มันคือเฮานี่ล่ะเคยกินข้าว จ้ำปลาแดกจะไปกินพิซซ่าอัน ตลอดนุ่มต้นสิกินได้บ่
แม่นครับ
บ่ได้เนาะหอยนี่พี่สิบอกเลยหลักสูตรการเลี้ยงหอยสิสอนให้ฟรีสิบ่ได้เป็นฟาร์มหอยเน่าคือพี่เลยผู้ใดสนใจ
ครับ เบื้องต้นก็คือพี่เอาเป็นไข่มา
เอาไข่มาดีกว่าบักล่ะไข่มา
เอาเป็นไข่มาบ่
ค่ะแม่น แรกๆนั่นก็เอาคือเพิ่นว่านั่นล่ะเอาใส่ในอันถาดไข่แล้วก็ลอยน้ำเอาไปไว้ในกล่องโฟมก่อนกล่องโฟมปิดฝาอุณหภูมิห้องทดลองจังสิแตกดี
ครับ
แตกขาวลากสามารถมองเห็นกล่องโฟมมันสีขาวเนาะ
ครับ
กลางฝาเฮาแนมเห็นบัดเปิดฝาขึ้นมาโอ้ยดีใจแฮงเอาเลยใหญ่สิใหญ่เติบเลยมาไว้ในวงบ่อปูน เขาว่าให้เอาต้นผงชูรสเด้อมาให้กินเอาหัวอาหารปลาดุกเด้อมาให้กินเจ้าของเท่งลง เน่าถ้าต้องเปลี่ยนน้ำคู่มื้ออันนี้แค่2 มื้อ 3 มื้อบ่เปลี่ยน ตายยกบ่อเลยหมดเลยค่ะหมดเลยบัดนี้เริ่มมาเรียนรู้ใหม่การเลี้ยงหอยบ่ได้ยาก บ่ได้ยากจักเม็ดขอให้มีพืชน้ำ จอกหูหนูผักตบผักกอกเดือนเฮาทิ่มไปนี่เป็นเดือนก็บ่ได้เปลี่ยนคือเดี๋ยวนี้พี่ในบ่อนี่เห็นบ่ไข่อักหลากนั่นพี่บ่เปลี่ยนน้ำจักเทื่อ อันนี้ง่าย ง่ายให้ว่านอนเว้นอยู่ก็ได้เงินบักล่ะ
วิธีการของเอื้อยหลังจากที่มันใหญ่เอื้อยเอาเขาไปเลี้ยงต่อจั่งใดครับ
อันใหญ่ส่ำใดส่ำหนึ่งพี่นี่สิขุดร่องในป่าไผ่พี่เพราะว่าพี่ปลูกไผ่ตรงลืมแล้งเล็งลืมแล้งไว้ในร่องป่าไผ่นี่พี่คิดว่าเอ้ามันเป็นพื้นที่ที่ ที่ศูนย์เปล่าของเฮา อันแมคโครเขามาพี่ก็ให้แมคโครเขามาขุดเป็นร่องให้พี่เป็นลอกให้พี่พี่ปล่อยน้ำเนี่ยน้ำพี่บ่ได้เอาจากคลองหรือบ่อเด้ค่ะพี่สิเลี้ยงแบบออร์แกนิกออร์แกนิกแม่นภาษาอันสากลเนาะพี่สิเปิดน้ำบาดาลขึ้นแท่งแล้วปล่อยใส่สะอาดนี่ก็ปล่อยลงแล้วพี่ก็เอาลูกที่มันซ้ำอันในบักทั่วเฮานี่ในบักทั่วเขียวแน่ทั่วดำแน่ปล่อยลงเลยค่ะปล่อยลงให้หากินตามธรรมชาติบ่ได้เสียเวลามาล้างบ่อล้างหยังเด้ค่ะปล่อยลงแล้วเปิดน้ำใส่จังซี่ล่ะ
เอื้อยให้มันกินหยังแหน่
อันพืชน้ำค่ะ
พืชน้ำอย่างเดียว
พืช ค่ะพืชน้ำอย่างเดียวหัวอาหารแน่ก็สิวังอันนี่เพราะว่าพี่ก็มีปลา
ครับ
ในบ่อพี่สิมีปลาเป็นตัวบำบัดแล้วก็พี่สิเลี้ยงควบคู่กันระหว่าง อันหอยเชอรี่กับบักหอยตัวนี้ล่ะ บักหอยจูบอันน้องบ้านเฮานี่ พี่มาวิเคราะห์ว่า หอยจูบตัวนี้สิเป็นตัวกินขี้หอยเชอรี่เฮา นี่คือการบำบัด คือให้ธรรมชาติ เป็นตัวบำบัดเกื้อระบบเกื้อกูลกันพี่เลยง่ายเพราะว่าพี่คนเดียวแฟนพี่ก็เสียพี่อยู่แบบผู้เดียวของพี่นี่ง่าย
พี่เลี้ยงทั้งหมดจักบ่อครับผม
อยู่ที่ประมาณ1 2 3 4 5แล้วขุดมา7-8บ่อค่ะเพราะว่าอนาคตพี่จะเทศเป็น ฟาร์มใหญ่
7-8 บ่อ
ค่ะ
บัดนี้ผมอยากถามเพื่อพี่น้องแหน่ว่าลักษณะบ่อของพี่นี่กว้างยาวเลิกส่ำใด
โอ้หน้ากว้างในซ้ำ2แมคโครจกหน้ากว้างก็สิประมาณ2เมตรลึกเมตรครึ่งพอเพราะว่าระบบน้ำเราปล่อยลงลึกเมตรครึ่ง
ลึกลงไป1 เมตรครึ่ง
ค่ะแม่นแล้วบ่ครับ
ยาวเด้เอื้อย
ความยาว20เมตรครับ
20 เมตร
จ้าแม่น20เมตรยาวไปเลยพุ่นพี่ก็มาดำนาขอเขาเหี่ยเขาเจ้ามาดำนาไว้ดำไว้ดำไว้ให้อันไข่เพิ่นไปไข่ขึ้นเอง ตื่นเช้าขึ้นมามันสีแดงครึ่งๆเหลืองชมพูออกส้มน้อยๆพี่ก็มีหน้าที่นึงย่างก็ไปเก็บไข่หอยจากตัวนั้นมาก็เอามาใส่ในหม่องเก็บหอยหม่องเก็บไข่ก็ไปปล่อยใส่บ่อตัวนี้ปล่อยใส่ตัวนี้หรือไปไว้ในกล่องโฟมอันมันสีแตกออกมาบ่อออกมาเป็นตัวน้อยๆพี่ก็ไปลงใส่ธรรมชาติใหญ่ไว้บ่ต้องหายห่วงเรื่อง สิไปธุระปะปังไสก็บ่ต้องย้านว่าหอยสิตาย เฮาเลี้ยงบ่อดินนี่ปากสังเกตเฮาจับขึ้นมานี่ปาก มันสิเต็ม บ่มีตัวจ่อยเลย เพราะว่ามันเปลือกก็แข็งแรง เปลือกก็แข็ง สังเกตเบิ่งเปลือกมันสิแข็งเพราะมันอาจสิได้กินแร่ธาตุในดินทางเทื่อก็เกี่ยวหญ้าในขอบคูดโยนถิ่มตู้ให้กินโลดสำบาย
เลี้ยงแบบบ่ได้เลี้ยง
ค่ะเลี้ยงแบบบ่ได้เลี้ยงปล่อยถิ่มไว้ก็ใหญ่เอง
ก็ใหญ่เอง
<laughs> สำบายฟรีดอมอิสระหรือถ้าผู้ใดสนใจอยากเลี้ยงก็เดี๋ยวนี้พี่ก็มีไข่หอยพร้อมที่จะ ขายแล้วก็ที่สอนสูตรสำเร็จในการเลี้ยงหอยไม่ให้ฟาร์มหอยเป็นฟาร์มหอยเหม็นค่ะ คือเรียนหม่องนี้จบหม่องนี้ฟาร์มสิบ่ได้เหม็นหึงๆตั้งแต่พี่ขายหอยมาย่างไก่กับเขาไก่ไปสุดทางเขาว่าเอามาเหม็นเหม็นหยังตายเขาว่าหมาตายบ่อยู่นี่เขาว่า
เหม็นที่สุดก็คือหอยแม่นบ่ครับ <laughs> อย่าปล่อยมันเหม็น
ว้ายหอยเหม็น <laughs>
อยู่นี่พี่ขายยังแน่ตอนนี้
พี่ขายไข่หอย
ไข่หอย
จ้า
พ่อแม่พันธุ์มีขายบ่
พ่อแม่พันธุ์นี่บ่ทันว่าพี่บ่อยากให้เอาไปขายเอาไปเลี้ยงพี่เคยบอกแล้วว่า พี่ประสบการณ์พี่น้องเอาพ่อแม่ไปตายเหม็นหอยเป็นฟาร์มหอยเหม็นพี่แนะนำก็คือเอาไข่หันเอาไปแล้วตายพี่บ่เอาไปเพราะว่าพี่นี่ เอาไปแล้วตายคือเฮาเจ้าข่อยแล้วพี่เคยซื้อมาพี่ความรู้สึกนั่นพี่เจอแล้ว พี่เลยว่าพี่บ่ซื้อแม่สิมาซื้อพี่พี่ก็บ่ขายพี่สิว่าเอาไข่มันไปบ่เอาซะเพราะน้ำเฮือนโตกับน้ำเฮือนเอื้อยนี่มันสิบ่คือกัน
น้ำแต่ละหม่องบ่คือกัน
แม่นค่ะหันเอาไข่ไปมันเริ่มต้นใหญ่จากไทบ้านนอกมันสิเป็นบ้านนอก หันเอาไปเลี้ยงกรุงเทพก็มันสิเป็นไทยกรุงเทพจังซี่นะ
เอาไปเลี้ยงยุโรปก็เป็นหอยยุโรป
แม่นหอยยุโรปค่ะ
<laughs>
บ่เอาแม่อันฟาร์มหอยเหม็นบ่เอา <laughs> พี่นี่ล้มลุกคลุกคลานมา มาก พอสมควรแต่กี้เขาก็เอิ้นแม่นสาวไร่อ้อยเนาะไร่อ้อยค่อยรักแม่นพี่เลยล่ะเขาสิว่าสาวไร่อ้อยว่าทั้งหมดทั้งมวลนี่พี่สิไปเฮ็ดไร่อ้อย มันบ่ไหวมันได้จ้าง บัดที่นี้พี่ก็มาวิเคราะห์พี่เป็นสาวแม่ฮ้างแม่หม้ายเลี้ยงลูกผู้เดียว พี่ก็คิดว่าอันใดสิง่ายอันใดสิง่ายสิสบายสบายสบาย ก็บ่มีหยังดอกก็แค่ความอดทนหนึ่งสมองกับสองมือเฮามีอยู่นี่กับลมหายใจของเฮายังมีอยู่นี่
พี่ครับ คันพี่น้องเฮาอยากได้ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงหอย
ค่ะ
พี่แพงความรู้บ่
โอ้ยมาเลยค่ะรับสอนให้ฟรีค่ะ สอนให้ฟรีบ่มีกัก
คันพี่บ่แพงความรู้
ว้าย
น้องชายหลาสิขอเบอร์โทรให้พี่น้องเฮาได้ครับ
โอ้ยได้ค่ะโทรมาได้เลยค่ะหางเทื่ออันรับสายบ่ทันก็อย่าว่ากันเด้อเพราะว่า <laughs> อัน 093-465-7137 โทรมาถ้าคุณอยากโทรค่ะ
ครับโทรได้จากเวลาเท่าใดฮอดเวลาเท่าใดครับ
โอ้ยโทรได้ตลอดเวลาล่ะหันบ่รับก็สิโทรกลับคืนทันทีค่ะเพราะว่ายากเวียกแฮง
ครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณเอื้อยหลายๆครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะค่ะขอบพระคุณมากค่ะ